โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะฮะผมก็จะ มีอะไรบางอย่างที่ อยากจะพูดให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมอัดวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ซึ่งกะว่าคลิปนี้ที่ผมจะปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ก็คือวันคริสต์มาสเลยนะครับผม ก็ คือจริงๆที่มาอัดนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็คือ ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่ ปีใหม่เป็นต้นไปนี้นะฮะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป ผมจะ ขอ พักเบรกการทำช่องแบบยาวๆไปก่อนนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ก็ ในเมื่อก็ทำคลิปตลอดอยู่แล้วนี่ทำไมต้องพักเบรกอะไรอย่างงี้นะฮะ คือ เหตุผลหลักๆก็คือผมติดเรื่องปัญหาเรื่องเรียนครับ โอเค ต้องชี้แจงให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้ผมเรียนที่ เอ่อ มหาวิทยาลัยปีที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายละ การที่ผมจะเรียนมหาลัยจนจบได้เนี่ย ผมจะต้องทำ อ่า โปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งเพื่อที่จะทำให้ผมเรียนจบได้นะครับผม ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะ เผื่อบางทีแบบคนดูที่เป็นแบบรุ่นน้องอะไรเงี้ย เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจเนาะ การทำโปรเจกต์คืออะไรนะครับ ก็คือในการเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะมีลักษณะในการเรียนจบที่แตกต่างจากการเรียนมา อ่า มัธยมเนาะ ซึ่งปกติแล้วเวลาเรียนมัธยมใช่ไหม แล้วก็แค่เรียนทำเกรด ทำอะไรนั่นนู่นนี่ ให้มันได้คะแนนให้มันผ่านให้มันจบอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ในมหาวิทยาลัยนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือในมหาวิทยาลัยเนี่ย คือรูปแบบหรือลักษณะมันก็คล้ายๆกัน แต่ว่า วิธีที่จะทำให้เราจบได้เนี่ย มันจะไม่ได้แค่แค่การเรียนให้ทำเกรด แล้วก็ให้มันผ่านนะครับ วิธีการเรียนจบของมหาวิทยาลัยก็คือเราจะต้อง ทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง อารมณ์คล้ายๆกับทำเป็นโครงงานนะครับ เป็นโครงงานโครงงานหนึ่ง ซึ่ง เราเนี่ย ตัวเราที่เป็นนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยฮะ ก็คือไปติดต่ออาจารย์คนนู้นคนนี้เพื่อจะขอ ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับผม ซึ่งไอ้โปรเจกต์ที่เราต้องทำเนี่ยก็ต้องเป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์เขามีความรู้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งจะสามารถทำให้เรา แล้วก็ไปขอเขานะฮะ ทำให้เราจะสามารถแบบ แล้วก็ทำเพื่อที่เราสามารถเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ย ก็คือจะไม่จบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ย ก็คือไม่จบ ซึ่งระยะเวลาการทำเนี่ย มันต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะ เพราะว่า โอเค ถึงแม้มันจะเป็นโครงงานก็จริง แต่ผมทำคนเดียวนะครับ คือเราต้องทำคนเดียวเนาะ ไม่ได้มีเพื่อน หรือไม่ได้มีคนอื่นๆมาช่วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่า นักเรียนหรือนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยครับ คือมหาลัยเขาจะใช้คำว่านักศึกษาเนาะ นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะต้องทำ เอ่อ โปรเจกต์โครงงานอะไรเงี้ย คนเดียวเหมือนกัน แต่ละเรื่อง เหมือนกันนะครับ คือคนนึงก็ทำเรื่องนึง อีกคนนึงก็ทำเรื่องนึง อาจจะเป็นแบบโครงงานที่ลักษณะคล้ายเดียวกัน แต่ว่าคล้ายๆกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ เป็นคนละเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็คือ มันไม่ได้ช่วยกันอะก็คือต้องทำทำใครทำมันอะคืออาจจะมีช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบ ไม่ได้ช่วยกันแบบเป็นกิจจลักษณะเหมือนกับโครงงานที่ทำเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยครับ ก็แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นโครงงานเนี่ย ต้อง ทำคนเดียว เก็บข้อมูลคนเดียว ลงมือทำคนเดียว ต้องเขียนรายงานทำอะไรคนเดียวหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาเนาะ ก็เลยต้อง ชี้แจงตรงนี้นิดนึง นะครับ เอ่อ ส่วน เรื่องของระยะเวลาที่จะต้องพักเบรกออกไปเนี่ย บอกตรงนะ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จริงๆ เพราะว่าคือด้วยระยะเวลาที่มันต้องทำใช้เวลาทำอะเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมจะต้องทำให้เสร็จก่อน เดือนมีนาคม ซึ่ง ถ้าไม่นับเดือนนี้ ถ้าตัดเดือนนี้ออกไปก็จะเหลือประมาณเวลาอีกประมาณสาสองเดือนครับ สองเดือน ทำไมถึงเป็นสองเดือน เพราะว่าเดือนมีนาที่ผมว่าเนี่ย ประมาณช่วงต้นต้นเดือนมีนาคมแค่นั้นเอง ไม่ใช่เดือนมีนาเต็มเดือนนะ เหมือนก็แบบสองเดือนครึ่ง นิดๆ สองเดือนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ และด้วยความที่เราทำคนเดียว มัน มันเหนื่อย มันเหนื่อย แล้วก็มันต้องใช้เวลาทำพอสมควรนะฮะ ก็เลยอยากจะขอ พักช่วงพักเบรกไปแบบ ไปตรงนี้ไปก่อนนะครับผม โอเค มันอาจจะรู้สึกแบบ อาจจะทำให้หลายคนดูแบบไม่พอใจเนาะ บางทีแบบ เอ้ย มาลงทำคลิปอะไรอย่างนี้แล้ว ทำต่อสิอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็อยากทำต่อนั่นแหละ แต่ว่า มัน มันไม่ได้จริงๆ มันต้อง เรียนให้จบอะ ก็คือผมก็อยากเรียนให้จบเหมือนกัน นะครับ ซึ่งจริงๆถามว่าผมก็มี plan ที่จะทำคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในอย่างดูเกมเนี่ย Medieval Block Art เนี่ยใช่ไหม Don't Starve Together อะไรเงี้ย คือผมก็มีเกมแบบ อะไรแบบที่อยากจะลงอยากจะเล่นเหมือนกันนะฮะ ซึ่ง แต่ว่า ต้องเอาเรื่องเรียนให้มันเรียบร้อยซะก่อนนะครับ โอเค ก็ อย่าว่ากันเลยเนาะ ต้องขอโทษจริงๆนะฮะที่ผมไม่ได้ทำคลิปอย่างสม่ำเสมอเนาะ เพราะผมก็มีติดเรื่องเรียนเหมือนกันนะครับ โอเค ก็คิดว่าอาจจะน่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับการชี้แจงว่าทำไมผมถึงหายไป แล้วเมื่อไหร่ผมจะกลับมาลงคลิปอีกนะครับ ก็ยังไม่มีนะฮะ ต้องขออภัยทุกคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับผม โอเค ส่งท้ายนี้นะครับผมก็ ไหนๆก็เดือนนี้ก็เดือนสุดท้ายนะฮะ เดือนธันวาคมแล้วเนาะ ก็ คลิปนี้ผมก็จะปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมใช่ไหม เป็นวันคริสต์มาส ก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับ ในการ อวยพรนะฮะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะครับผม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งน้อง หรือใครอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับปีใหม่นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ การไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนั่นแหละนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมี จะมีความทุกข์ในบางวันบ้างนะครับ แต่อย่างน้อย หาความสุขให้ตัวเอง สักนิดนึงก็ยังดีนะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าเนาะ ในปีใหม่สักเดือนหนึ่ง แล้วผมจะกลับมาอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ